MissionNews อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้
สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้พบกับรายการ MissionNews นะครับประจำวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอยู่กับผมแจ็คธีราติอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับวันแรกของการทำงานประจำสัปดาห์นี้เนี่ยมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับหนึ่งทุ่มวันจันทร์วันนี้รับรองว่ามีสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยจับตาดูในรอบสัปดาห์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันในเนื้อหาข่าวนะครับว่าวันนี้มีข่าวอะไรมาฝากกันบ้างนะครับก็สำหรับวันแรกนี้นะครับสำหรับการทำงานเนี่ยแน่นอนว่า สิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีอยู่เรื่องนึงเลยคือเรื่องของการลงทะเบียนในการที่จะจองคิวเพื่อเข้ารับวัคซีน covid19 ใช่ไหมครับที่ผมบอกมาตลอดนะครับว่า ให้ไปลงทะเบียนนะครับ หมอพร้อมนะครับเตรียมตัวลงทะเบียนหมอพร้อมสำหรับผู้ที่อายุสิบแปดปีถึงห้าสิบเก้าปีนะครับเพื่อที่จะจองคิวที่รับวัคซีนเนี่ย สรุปสุดท้ายแล้วนะครับภายในระยะเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เนี่ยแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วควรจะเป็นวันที่ผมมาบอกกับคุณผู้ชมว่าเอออย่าลืมไปลงทะเบียนหมอพร้อมกันนะครับแต่ทว่าข่าวแรกในวันนี้เนี่ยผมกลับต้องมาบอกว่าวันนี้นะครับ แอปพลิเคชันหมอพร้อมแล้วก็ ไลน์ แอดหมอพร้อมเนี่ยจะหยุดให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะจองคิวฉีดวัคซีน covid19 เวลา สี่โมงเย็นของวันนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาไล่เรียงแล้วก็ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งว่า หมอพร้อมเนี่ยที่จะหยุดให้บริการหรือว่า ระงับการให้บริการชั่วคราวในเย็นวันนี้เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องทราบนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าการลงทะเบียนแอปพลิเคชันแล้วก็ ไลน์ แอดหมอพร้อมเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่อายุมากกว่าหกสิบปีและผู้ที่ป่วยเป็นเจ็ดโรคเรื้อรังหรือโรคที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเสียชีวิตจาก covid19 นะครับเป็นการลงทะเบียนเพื่อจองคิวเข้ารับวัคซีน covid19 นั่นเองนะครับทีนี้ตอนแรกเนี่ยจากประกาศของทางสบคเองก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่อายุสิบแปดปีถึงห้าสิบเก้าปี ในวันนี้นะครับแต่ล่าสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการออกมายกเลิกแล้วก็ระงับการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยไปก่อนนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อายุสิบแปดปีถึงห้าสิบเก้าปีแล้วจะลงทะเบียนเพื่อเข้ารับวัคซีน covid19 เนี่ย ตอนนี้ช่องทางของหมอพร้อมถูกระงับไปแล้วเป็นการชั่วคราวนะครับทีนี้เรามาดูถึงช่องทางที่ยังเหลืออยู่กันบ้างนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีช่องทางอะไรที่เหลืออยู่สำหรับคนที่ต้องการที่จะเข้ารับวัคซีน covid19 นะครับอันนี้เนี่ยจะรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุมากกว่าหกสิบปีแล้วก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยนะครับลองมาดูว่ามีช่องทางอะไรบ้างนะครับแต่จริงๆตอนนี้เนี่ย หนึ่งทุ่มแล้วนะครับก็จะปิดการให้บริการหมอพร้อมชั่วคราวไปแล้วนะครับ ก็ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับที่จะมีการใช้ เป็นเว็บไซต์นะครับไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยอันนี้ก็คือผู้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับส่วนใหญ่ ก็จริงๆแล้วเนี่ยใครที่มีทะเบียนบ้านนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครมีที่อยู่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ที่อยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะลงทะเบียนแล้วก็จองวัคซีนได้อยู่นะครับในตอนนี้สำหรับกลุ่มที่ อายุ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะครับหรือว่ากลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อมไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับจังหวัดอื่นๆอีกทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย ให้ดำเนินการผ่านช่องทางดังนี้นะครับหนึ่งคืออสมนะครับหรือรพสตอ่ารพสตก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับก็คือโรงพยาบาลประจำตำบลของท่านนะครับหรือโรงพยาบาลรัฐที่อยู่ใกล้บ้านนะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องมีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นๆนะครับก็ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้นะครับช่องทางต่อมานะครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเองอาจจะลงทะเบียนระบบออนไลน์ของจังหวัดท่านที่มีให้บริการอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าของนนทบุรีเหมือนมันจะมีเป็นนนพร้อมหรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่ทางจังหวัดของท่านเนี่ยได้จัดทำขึ้นมานะครับอันนี้ก็ลองลงทะเบียนกันดูแล้วก็ช่องทางสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นช่องทางของหมอพร้อมเนี่ยแหละแต่ว่าเมื่อกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนของเอ่อช่องทางหมอพร้อมได้นะครับก็ใครที่มีข้อมูลสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง สอง สาม สาม สามนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้น ข้อมูลไว้ให้จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่อยากจะนำมาฝากเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาฟังรายการ MissionNews นะครับส่วน ใครที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเช็คตรวจสอบนะครับกำหนดการเข้ารับวัคซีน covid19 แล้วก็สถานที่ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้ทำการเตรียมตัวนะครับให้สภาพร่างกายเนี่ยมีความพร้อมเพื่อที่จะเข้ารับวัคซีนอีกทีนึงนะครับแต่ถือได้ว่าถ้าเราจะให้ดูประเด็นที่ การลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีขั้นตอนซับซ้อนมากมายวุ่นวายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการของทางภาครัฐด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของวัคซีนเนี่ยที่ตอนแรกได้มีข่าวมาว่าจังหวัดต่างๆก็อาจจะมีการเข้าไปจับจองวัคซีนของซีโนฟาร์มนะครับเพื่อที่จะนำมาฉีดให้กับประชากรของจังหวัดนั้นๆนะครับอย่างเช่นปทุมธานีเนี่ยของทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างที่ตอนนี้เป็นนายกอบจเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยเบื้องต้นนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการออกมาประกาศจากทางกระทรวงมหาดไทยว่าจังหวัดไหนที่จะกระทำการแจกจ่ายวัคซีนแบบนี้เนี่ยก็ขอให้ขออนุญาตหรือว่าขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยทำการอนุมัติไปเสียก่อนนะครับก็ เอ่อจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยผมมองว่าความรวดเร็วในการเข้าถึงวัคซีนเนี่ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรค covid19 ภายในประเทศได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับคือมันไม่จำเป็นหรอกจะต้องฉีดให้ได้วันละแสนวันละสองแสนคนแต่คิดว่ายิ่งประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้รวดเร็วเท่าไหร่เนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ย มันจะช่วยลดให้การแพร่กระจายภายในประเทศเนี่ยลดลงได้เร็วมากเท่านั้นนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันบวกศูนย์นะครับมันมันไม่มีความคืบหน้าอะไรเพราะฉะนั้นแล้วจะลบหนึ่งจะบวกหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับว่าจะเข้าถึงวัคซีนได้เร็วขนาดไหนในขณะที่เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดภายในประเทศเนี่ยตอนนี้เราได้เห็น pattern แล้วว่ามีความน่ากังวลเป็นอย่างมากก็คือว่าตอนนี้คลัสเตอร์ที่พบใหม่ๆจะเป็นคลัสเตอร์ตามโรงงานต่างๆนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ย มีที่โรงงานแปรรูปไก่นะครับของ ซี พี เอฟ ที่จังหวัดสระบุรีที่ตอนนี้เริ่มที่จะแพร่กระจายไปจังหวัดใกล้เคียงแล้วอย่างเช่นลพบุรีวันนี้เจอเพิ่มอีกสิบสามรายนะครับในส่วนของคลัสเตอร์ใหม่ที่เป็นคลัสเตอร์ของโรงงานเนี่ยก็มีคลัสเตอร์ที่โรงงานผลิตรองเท้าที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็โรงงานผลิตถุงมือทางการแพทย์เนี่ยที่จังหวัดตรังอีกนะครับตอนนี้เอาเป็นว่าคลัสเตอร์ที่โรงงานแคลคอมนะครับที่เพชรบุรีที่อำเภอเขาย้อยเนี่ยตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วกว่า สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม รายนะครับแล้วสิ่งที่ส่งผลเลยก็คือว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของโรงงานนั้นๆก็ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้ไปแล้วสองร้อยสามสิบหก รายนะครับนี่ทำให้เราเห็นได้ชัดว่า pattern ของการแพร่ระบาดมันเริ่มที่จะเปลี่ยน pattern ไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ตอนแรกเนี่ยคลัสเตอร์ทองหล่อนะครับพอเราเข้าสู่ช่วงของการกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็เห็นว่าเชื้อเนี่ยไปทุกจังหวัดเลยแล้วก็มีการนำเชื้อไปติดคนที่บ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ จากคนที่บ้านเนี่ยก็จะกลายมาเป็นคลัสเตอร์ที่ตลาดนะครับพอคลัสเตอร์ที่ตลาดเนี่ยก็จะกลายมาเป็นคลัสเตอร์ที่สถานที่ทำงานอย่างเช่นออฟฟิศ ไซต์ก่อสร้างโรงงานต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า สิ่งหนึ่งเลยที่ยังมีความน่ากังวลเลยคือในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่มีจำนวนเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเข้าไปในโรงงานเนี่ยในโรงงานในสถานที่ทำงานเนี่ยเนื่องจากว่าพนักงานโรงงานเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ work from home ได้นะครับนั่นจึงทำให้โรงงานเองก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างโรงงานต่างๆสิ่งที่สำคัญเลยหนึ่งเลยคือจำนวนของโรงพยาบาลสนามที่จะมารองรับผู้ป่วยตรงนี้นะครับสองเลยคือมาตรการควบคุมเนี่ยจะควบคุมยังไงให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่เฉพาะในบริเวณที่มีการแพร่ระบาดแล้วไม่ออกมาทำให้การแพร่กระจายเนี่ยมันวนลูปกลับไปเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญและต้องจับตากันดูนะครับแต่ในขณะที่วันนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครเองได้มีประกาศผ่อนคลายมาตรการห้ากิจการนะครับที่สามารถที่จะกลับมาดำเนินธุรกิจได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนในหรือว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับนี่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยคือพิพิธภัณฑ์นะครับสถานที่สักหรือเจาะร่างกายนะครับเอ่อหรือว่าร้านทำเล็บนะครับต่อมาก็เป็นเอ่อสถานให้บริการควบคุมน้ำหนักคลินิกเสริมความงามนะครับคลินิกเวชกรรมเสริมความงามต่างๆนะครับแล้วก็สถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับร้านสปาร้านนวดนะครับร้านนวดแผนไทยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่ายังไม่มีการอนุญาตให้มีการอบตัวหรือว่าการอบไอน้ำนะครับแล้วก็ต่อมาเลยคือสวนสาธารณะสวนพฤกษศาสตร์แล้วก็สวนดอกไม้อันนี้ก็เป็นอัปเดตที่เอามาฝากกันนะครับ เอาเป็นว่าประเด็นหลักๆตอนนี้สำหรับ covid19 ขอสรุปง่ายๆแล้วกันอ่านมาหลายประเด็นอาจจะงงสักนิดหนึ่งนะครับหนึ่งเลยคือการหยุดให้บริการแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือว่า ไลน์ แอดหมอพร้อมที่จะให้ลงทะเบียนนะครับ ใครที่อยู่นอกพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยลองตรวจสอบในภาคส่วนหรือในภูมิภาคของท่านอีกทีนึงว่ามีช่องทางไหนบ้างที่จะสามารถลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้ารับวัคซีนได้นะครับสำหรับผู้ที่อายุ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะครับก็เรื่องของการทำงานของทางภาครัฐอันนี้ก็ขอให้เป็นวิจารณญาณของแต่ละท่านละกันนะครับแต่ว่าผมคิดยังไงอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเรื่องต่อมาเลยคือเรื่องของรูปแบบการแพร่กระจายตอนนี้ไปอยู่ที่คลัสเตอร์โรงงานซะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับพื้นที่ไหนที่มีโรงงานเยอะๆก็อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยก็คือเรื่องที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยก็กลับมาอนุญาตให้มีการเปิดให้บริการสปาแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนจะต้องมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคต่างๆก็ขอให้ ผู้ประกอบการหรือผู้ที่ทำงานสปาต่างๆเนี่ย ติดตามข่าวสารติดตามมาตรการจากทางภาครัฐดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวมาเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับเรื่องของ covid19 ภายในประเทศไทยของเรานะครับ ก็สำหรับข่าวต่อมาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นข่าวที่ ส่วนตัวผมเห็นผมเห็นภาพแล้วผมสะเทือนใจนะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ มันไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าผลกระทบเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปอีกนานแค่ไหนนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคงเห็นภาพตามสื่อโซเชียลแล้วว่า ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีเรือบรรทุกสินค้านะครับที่ชื่อว่า เอ็ม วี Express Pearl เนี่ยสัญชาติสิงคโปร์นะครับ ที่ขนเคมีภัณฑ์ต่างๆซึ่งก็จะรวมไปถึงกรดไนตริกนะครับกรดซัลเฟอร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเมล็ดพลาสติกนะครับจำนวนมหาศาลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรือ Express Pearl เนี่ยเขาจอดอยู่นอกชายฝั่งของเมืองโคลอมโบนะครับที่ประเทศศรีลังกานะครับแต่ว่าเมื่อสิบเอ็ดวันที่แล้วนะครับถ้าเมื่อสิบเอ็ดวันที่แล้วนับย้อนไปเนี่ยก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนะครับ เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นบนเรือนะครับแล้วก็ลูกเรือนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐของทางศรีลังกาเองก็ได้มีการพยายามที่จะไปเข้าไปควบคุมเพลิงควบคุมเหตุการณ์ไฟไหม้นี้นะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้แล้วก็เหตุการณ์ไฟไหม้เรือเนี่ยก็ดำเนินมากินระยะเวลาเนี่ยกว่าสิบเอ็ดวันนะครับจริงๆแล้วไฟไหม้เรือเนี่ยไหม้ไปได้เจ็ดวันก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยส่งผลให้ตู้คอนเทนเนอร์กว่าสามสิบตู้เนี่ยตกลงทะเลนะครับสิ่งที่มันสำคัญเลยคือว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับเขาขนเคมีภัณฑ์เข้ามานะครับเคมีภัณฑ์ก็บอกแล้วว่าเป็น วัตถุดิบทางเคมีต่างๆนะครับกรดไนตริกกรดซัลเฟอร์ต่างๆกรดซัลฟิวริกต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือตัวของเมล็ดพลาสติกนะครับใครที่ทำงานในเรื่องของโรงงานผลิตพลาสติกเนี่ยจะรู้ดีว่าก่อนที่มันจะมาเป็นถุงพลาสติกก่อนที่จะมาเป็นขวดน้ำก่อนที่พลาสติกจะถูกแปรรูปเป็นพลาสติกในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันจะมาเป็นในรูปแบบของเมล็ดเมล็ดพลาสติกนะครับเล็กๆเล็กเหมือนเหมือนข้าวสารนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอเมล็ดพลาสติกตรงนี้เนี่ยตกลงเข้าสู่ทะเลเนี่ยมันจึงทำให้เกิดการปนเปื้อนออกมาสู่ทะเลโดยรอบตรงนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยภาพที่เราเห็นคือคลื่นเนี่ยซัดเมล็ดพลาสติกเหล่านี้เนี่ยขึ้นไปที่ชายฝั่งแล้วก็ เป็นภาพที่ผมเรียกได้ว่ามันมันมันน่าจะส่งผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างหนักมากเพราะว่า ลำพังเนี่ยแค่น้ำมันนะครับเอาแค่น้ำมันที่เราขุดเจาะขึ้นมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยยังดีที่ว่าหนึ่งคือคือมันเป็นของเหลวนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ นั่นจึงทำให้เวลาน้ำมันรั่วเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมมันได้ง่ายกว่านะครับแต่ว่าเมล็ดพลาสติกเนี่ย มันไปทั่วฮะคือพอมันลงสู่ ทะเลแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าจะมันจะพาไปไหนและด้วยขนาดที่มันเล็กนะครับประมาณเมล็ดข้าวสารหรือว่าประมาณเม็ดทรายเนี่ยมันจึงทำให้ สัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยสามารถที่จะบริโภคหรือว่า นำเข้าสู่ร่างกายได้โดยที่มันก็คงไม่ได้ตั้งใจหรือว่ามันคงไม่ได้ทราบนะครับว่ามันคืออะไรซึ่งเนี่ยก็แน่นอนครับว่าการปนเปื้อนหรือว่าการที่เมล็ดพลาสติกต่างๆเนี่ยไหลลงสู่ทะเลในครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต่อทั้งสังคมอย่างแน่นอนนะครับโดยตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าชาวประมงที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ถูกห้ามนะครับไม่ให้ทำการประมงในพื้นที่ รัศมีเนี่ยแปดสิบกิโลเมตรนะครับจากจุดเกิดเหตุแล้วก็ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์และก็นักสิ่งแวดล้อมเองกำลังอยู่ในช่วงของการประเมินถึงผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม จากเหตุการณ์ในครั้งนี้อยู่นะครับก็ตอนนี้เนี่ยทางการศรีลังกาเองก็เริ่มที่จะทำการสอบสวนนะครับหาสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการทางกฎหมายแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับแต่ว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กองทัพเรือของศรีลังกาเองก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะ เอ่อ remove หรือว่าเอาพวกเมล็ดพลาสติกนี้ออกนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าเชื่อเลยว่าไม่สามารถที่จะเอาออกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับและผลกระทบในครั้งนี้เนี่ยรับรองว่าจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศบริเวณนั้นหรือว่ากว้างกว่านั้นเนี่ยไปเป็นอีกระยะเวลาอีกหลายปีนะครับโดย ทางด้านของศรีลังกา Marine Protection Authority หรือว่าเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยว่ามันเป็นสิ่งที่แน่นอนเลยว่าผลกระทบครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลต่อระบบนิเวศทางทะเลเนี่ยไปอีกหลายปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีการเอ่อ study ออกมานะครับว่ามันจะส่งผลกระทบออกมาในด้านใดบ้างแต่แน่นอนว่าใครที่จับปลาในหน้าน้ำของศรีลังกาไปไปรับประทานในช่วงนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับที่จะเจอเมล็ดพลาสติกเนี่ยต่างๆเหล่านี้เนี่ย อยู่ในร่างกายของปลาหรือว่าของอาหารทะเลที่เรารับประทานนะครับถือได้ว่าเอ่อเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็น disaster นะครับเป็นเป็น environmental disaster ที่สำคัญครั้งหนึ่งเลยแล้วเราต้องดูเลยว่าจะมีวิธีการจัดการอย่างไรได้บ้างแล้วใครจะต้องรับผิดชอบในครั้งนี้นะครับต่อให้มีการรับผิดชอบเป็นเม็ดเงินต่างๆก็จริงเนี่ยแต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันคงยากมากที่จะเอากลับคืนมานะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกข่าวนึงที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยถือว่าหดหู่มากนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์ที่จะตามมาหลังจากนี้เนี่ยคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราขอให้ติดตามเลยนะครับว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับก็จากข่าวเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับก็พามาดูเรื่องของเทรนด์สายงานทางดิจิทัลกันบ้างครับคือตอนนี้เนี่ยทาง ซี เอ็น เอ็น เองเขาก็ได้ออกรายงานมานะครับว่าเอ่อรายงานนี้เนี่ยมีชื่อว่า Wanted นะครับ Millions of Cyber Security Pros นะครับแล้วก็เอ่อ Salary Whatever you want นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ตลาดแรงงานนะครับขาดแคลนแรงงานที่จะเข้ามาทำงานในด้านของ Cyber Security นะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิด ransomware attack นะครับหรือว่าการแฮ็กการเจาะระบบต่างๆเนี่ยนั่นจึงทำให้ตอนนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ๆในสหรัฐเองเขาเริ่มที่จะ หันมาให้ความสนใจแล้วก็เริ่มที่จะ ลงทุนกับ Cyber Security มากยิ่งขึ้นนะครับโดยกรณีที่โด่งดังจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเกิดพวก Cyber Security หรือว่าเกิดพวกการละเมิดหรือว่าเกิดการแฮ็กเกิดอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดการเรียกค่าไถ่เกิด ransomware attack เนี่ยจริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยทราบข่าวกันสักเท่าไหร่นะครับถ้ามันไม่ใช่ข่าวใหญ่ในระดับแบบใหญ่จริงๆเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือของบริษัทนะครับถ้าเลือกได้เราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราคงไม่อยากให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันหลุดออกสู่สาธารณชนนะครับ ทีนี้อีกเรื่องนึงเลยก็คือว่านอกจากเรื่องของความน่าเชื่อถือของบริษัทแล้วเนี่ย บางบริษัทเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้ให้บริการกับหน่วยงานของรัฐ มันก็จะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติแล้วก็เกี่ยวข้องกับข้อมูลต่างๆที่จะออกสู่สาธารณชนเนี่ยมันก็เลยทำให้บางทีอ่ะเราจะไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ว่ามันมีเรื่องของ ransomware attack หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ผมเชื่อว่ามันก็มีให้เห็นกันอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Colonial Pipeline ที่ล่าสุดเนี่ยก็โดนแฮ็กโดนเรียกค่าไถ่ไปนะครับทีนี้ในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็มีกรณีของ SolarWinds นะครับ SolarWinds เนี่ยก็เป็นบริษัทซอฟต์แวร์บริษัทหนึ่งที่ให้บริการหน่วยงานรัฐของทางสหรัฐเนี่ยหลายหน่วยงานนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถูก backdoor นะครับ backdoor เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการว่าสุดท้ายแล้วแฮกเกอร์หรือกลุ่มผู้ไม่หวังดีเนี่ยก็แฮกเข้ามาในระบบของบริษัทนะครับแล้วก็แฝงโค้ดเอาไว้นะครับในเขาเรียกว่าในตัวซอฟต์แวร์ที่ทางบริษัทเนี่ยให้บริการแก่หน่วยงานต่างๆเอาไว้แล้วก็พอบริษัทเองเนี่ยปล่อย patch ตัวอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยก็ทำให้โค้ดตัวนี้เนี่ยถูกส่งไปให้หน่วยงานต่างๆด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยจึงทำให้หนึ่งหน่วยงานภาครัฐเองก็เริ่มที่จะ ให้ความสนใจเกี่ยวข้องกับ Cyber Security แล้วนะครับบริษัทต่างๆเองก็เริ่มเห็นแล้วว่า Digital Transformation เองก็มาพร้อมกับข้อเสียนั่นก็คือการที่กลุ่มผู้ไม่หวังดีเนี่ยก็พัฒนาแล้วก็ปรับตัวเองตามเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปนะครับนั่นจึงทำให้ในตอนนี้เนี่ยมีความต้องการแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญด้าน Cyber Security เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขามีการมองไว้ว่าประเด็นทาง Cyber Security เนี่ยอาจส่งผลต่อเศรษฐกิจของโลกแล้วก็ของประเทศต่างๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับโดยสิ่งหนึ่งเลยที่มันจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็คืออย่างแรกอ่ะแน่นอนแหละถ้าโดนแฮ็กโดนอะไรขึ้นมาเนี่ยมันสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจแน่นอนนะครับต่อมาเลยคือบริษัทเนี่ย เริ่มที่จะ หันมาลงทุนด้านนี้มากยิ่งขึ้นแต่การที่แรงงานทางด้านนี้เนี่ยขาดแคลนเป็นอย่างมากเนี่ย นี่จึงทำให้อาจเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า labor shortage ในในภาคอุตสาหกรรมของ Cyber Security ขึ้นได้นะครับ นั่นเองนะครับจึงทำให้เทรนด์เหล่านี้นะครับเราจะเห็นว่า gap เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคือความต้องการก็จะเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ แรงงานเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาเติมเต็มตลาดแรงงานตรงนี้ได้นะครับโดยเขาบอกว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการแรงงานในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนจากเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็กลุ่มแฮกเกอร์ที่ปรับตัวเองในทุกๆวันนะครับให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยสายงาน Cyber Security นะครับมีคนทำงานอยู่ในสหรัฐทั้งสิ้นเนี่ยราวๆ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คนนะครับแต่ว่ามีตำแหน่งที่ว่างอยู่เนี่ยราวๆ สามแสนหกหมื่น ตำแหน่งนะครับในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ทั่วทั้งโลกเนี่ยมีตำแหน่งนี้เนี่ยว่างอยู่ถึงสามล้านกว่าตำแหน่งนะครับโดยข้อมูลจาก ยู เอส Bureau of Labor หรือว่าหน่วยงานทางด้านของแรงงานของสหรัฐเนี่ยเขาก็บอกว่า สายงานนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น fastest growing occupation หรือว่าสายงานที่เติบโตได้เร็วที่สุดถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญเลยก็คือว่า Cyber Security เนี่ยมันไม่ใช่ short term solution นะครับคือว่า เราไม่สามารถที่จะจ้างใครก็ได้มาทำงานตรงนี้เราต้องจ้าง expert หรือคนที่มีความรู้ทางด้านนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่า training หรือ education ต่างๆเนี่ยยังไม่รองรับต่อ demand ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นจึงทำให้ในในขณะที่ความต้องการเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยแรงงานที่จะป้อนเข้าสู่ตลาดตรงนี้เนี่ยมันมีไม่พอมันทำให้เกิด shortage แน่นอนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ gap ตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปอีกประมาณสักสิบปีหรือว่าหนึ่ง decade ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำงานอยู่ในด้านของ ไอ ที ในด้านของ Cyber Digital ต่างๆเนี่ยอาจจะลองมองดูในเรื่องของ Cyber Security ว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคตนั่นเองนะครับก็อันนี้นำมาฝากกันสำหรับใครที่ต้องการหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะหาข้อมูลจากซอสอื่นๆเนี่ยเข้ามาประกอบด้วยก็ได้นะครับแต่ลองมองได้เลยว่าจากกรณีของ SolarWinds นะครับแล้วก็ของ The Colonial Pipeline เนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าในอนาคตสายงานที่จะมีความต้องการเป็นอย่างมากอีกสายงานหนึ่งเลยก็คือในสายงานของ Cyber Security นั่นเองนะครับก็อันนี้เอาบทความของ ซี เอ็น เอ็น มาฝากกันนะครับก็สำหรับการรายงานข่าว MissionNews นะครับประจำวันนี้เนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นอะไรมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงการอ่านคอมเมนต์นะครับขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ เอส ซี บี นะครับหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาสนับสนุนรายการ MissionNews ของเรานะครับก็ขอขอบคุณ เอส ซี บี ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงการอ่านคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับอ่า นะครับก็ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการอ่านเรื่องของ covid19 สายพันธุ์ไทยนะครับที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยแตกตื่นกันมากเลยนะครับก็มีหลายๆท่านเข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้กันอยู่ด้วยนะครับก็ขอเริ่มที่คุณ โกพงศ์นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็ คุณโกพงศ์บอกว่าควรจะ verify ข่าวก่อนมาเผยแพร่ต่อไหมครับบอกว่า วี ยู ไอ ยังไม่สรุปเลยว่าจะเรียกสายพันธุ์ไทยได้คนก็ตระหนกไปเปล่าๆอย่างไรน่าจะสัมภาษณ์ expert ดีกว่าไหมครับก่อนหน้านี้ข่าวเช้าก็พูด efficacy เป็น efficiency ผิดๆถูกๆตอนหลังก็เชิญอาจารย์มาคุยนะครับอันนี้ก็คุณโกพงศ์ก็นำเสนอข้อมูลมาตรงนี้คือต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าเวลาที่เราอัดข่าวเนี่ยเราอัดตอนบ่ายสองโมงนะครับจริงๆเรื่องของสายพันธุ์ไทยเนี่ยต้องแยกเป็นสองเรื่องก่อนเลยหนึ่งคือเรื่องที่ คำที่สื่อเนี่ยเลือกที่จะมาใช้นะครับสองเลยก็คือเรื่องของชื่อเรียกสายพันธุ์นี้ทางด้านของวิชาการหรือว่าเรื่องของทางด้านการแพทย์นะครับทีนี้ต้องเข้าใจก่อนเลยว่าความด้วยความเร็วของสื่อเนี่ยสื่อก็ใช้คำว่าสายพันธุ์ไทยไทย variant ต่างๆนานาเนี่ยถามว่า verify ข่าวก่อนไหมอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าหากว่าเราอ่านตามซอสของอังกฤษนะครับที่เป็นสื่อนะเขาก็จะบอกว่าใช้คำว่าไทย variant นะครับแต่ถ้าเราไปดู ตัวเอกสารวิชาการของทางอังกฤษเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นสายพันธุ์ไทย X Egypt นะครับซึ่งความชัดเจนเนี่ยจริงๆแล้วมันมาในช่วงเย็นนะอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นด้วยเวลาที่เราอัดข่าวกันเนี่ยมันทำให้ข้อมูลต่างๆมันอาจจะไม่เคลียร์มากนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ข้อมูลให้สังคมไทยเราเนี่ยเข้าใจได้แต่เพียงพอนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนเลยว่า ในเมื่อมันเป็นประเด็นเนี่ยเราก็ต้องเอามานำเสนอนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่ผมนำเสนอนะผมก็บอกชัดเจนนะว่ามันเป็น วี ยู ไอ นะครับเป็น Variant Under Investigation นะครับมันยังไม่มีบทสรุปยังไม่มีข้อศึกษาอะไรที่ออกมายืนยันได้นะครับแล้วก็ประเด็นที่เราน่าจะสนใจจริงๆเกี่ยวกับสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของชื่ออาจจะเป็นเรื่องของความสามารถในการที่มันจะแพร่กระจายได้เร็วกว่านี้ไหมนะครับหรือว่ามันจะสามารถดื้อวัคซีนหรือว่าดื้อภูมิคุ้มกันได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ควรจะใส่ใจกันนะครับยังไงขอบคุณคุณโกพงศ์ด้วยนะครับก็ต่อมานะครับคุณนิรุตนะครับบอกว่าเรื่องวัคซีนของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มันต้องพูดแหละครับคือเป็นหน่วยงานของรัฐนะได้งบประมาณแผ่นดินประจำปีนะครับแต่เอาวัคซีนทางเลือกมาเพื่อขายอ่าให้คนไทยแปลง่ายๆคือองค์กรรัฐให้คนไทยแบบให้วัคซีนคนไทยแบบไม่ฟรีนะครับตามคำกล่าวอ้างเรื่องว่าใช้งบของตัวเองคือฟังไม่ขึ้นถามว่าเงินเดือนที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินหรือไงอ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เออคือผมเข้าใจนะคือส่วนตัวผมเองอ่ะผมคิดว่าในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะเข้าถึงวัคซีนนะครับส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยคือเรื่องจ่ายเงินไม่จ่ายเงินฟรีไม่ฟรีเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนเลยแต่ว่าในเรื่องของความเหมาะสมเนี่ย ก็อย่างที่คุณนิรุตบอกนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยด้วยภาษีที่เราจ่ายไปมันก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นมาว่า เราควรจะได้การบริการจากทางภาครัฐหรือเปล่าในเมื่อเราก็จ่ายภาษีให้กับทางรัฐนี่ควรจะเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐควรจะ provide ให้เราหรือไม่นะครับ ก็ขอบคุณคุณนิรุตด้วยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับต่อมาคุณกุลพรพัฒน์นะครับบอกว่า ซาโควีทู นะครับก็ขอขอบคุณด้วยที่เข้ามาให้ความรู้ผมนะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ MissionNews ประจำวันนี้นะครับใครมีข้อมูลตรงไหนมาร่วมพูดคุยมาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแล้วก็หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปวันนี้จะมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตในช่วงของ covid19 แบบนี้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผมมีข่าวอะไรมาฝากกันก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
MissionNews.